วันนี้ขอเสนอเมนูอ่อมหนูครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเชฟกระทะโยนวันนี้เรามาทำเมนูอ่อมหนูนะนี่เครื่องปรุงของเรานะทุกคนเราซอยตะไคร้หั่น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 เหมือนกัญชาเลยทีเดียวแล้วก็ตามด้วยขมพลังแล้วก็ซอยซอยซอยหั่นหั่นโรยพริกลงไปในโครกนะครับแล้วก็โคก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 ลงไปนะครับทุกคนตามด้วยเกลือนะครับเกลือเออเพิ่มความนัวหน่อยนะทุกคนอ่ะแล้วก็โขกโขกให้ละเอียดจากนั้นถ้าโขกละเอียดแล้วก็มาใส่กระทะเพื่อมาเจียวพวกพริกพวกตะไคร้นะคะทุกคนฉันละหอมจริงๆเลยนะฉันอยู่ตรงนั้นนะทุกคนโอ้ก็เจียวเจียวไปจนถึงกับไหม้เลยทีเดียวนะทุกคนนะมันจะหอมออกมาโชยกลิ่นให้เราทุกคนดูจากนั้นก็ใส่หนูลงไปวัตถุดิบหลักของเรานะครับเป็นหนูนานะครับทุกคนใส่ไปแล้วก็ตามด้วยใบเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือขมพลังนะครับทุกคนขมพลังจริงๆขมปีเลยนะทุกคนแล้วก็เจียวเจียวเจียวไปเรื่อยนะครับเราใส่ด้วยหัวหอมลงไปโอ้โห เชฟครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนคนคนอย่างนี้นะครับก็คั่วไปเรื่อยโอ้โหสีสันดูน่ากินจังเลยนะคนอ่าแล้วก็อ่าขำอะไรเชฟโอ้ยเคาะขนาดนั้นตะกะผมพังหมดแล้วมั้งกระทะน่ะ เอาไว้ใช้งานหน้านะครับแล้วตามด้วยผงชูรสนะครับเนี่ยที่เด็ดขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าหรือปลาแดกบ้านเรานี่เองนะทุกคน อ่าจากนั้นก็คนเหมือนเดิมครับคนอย่างเดียวเลยครับมีแต่คนครับอ้าวเชฟอะไรแล้วยืนงงกวยอะไรเชฟโอ้ขอโทษครับผิดคำหยาบแล้วก็คนโอ้โหกลิ่นมันโชยออกดูสิทุกคน เดือดฟดบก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 ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปนะทุกคนแล้วก็ปลาร้าอีกหน่อยนะครับเพราะว่ารอบแรกใส่ลงไปโอ้มันไม่เค็มครับมันไม่นัวไม่ใช่เค็มครับโอ้โหมันเดือดดูสิทุกคนโอ้น่ากินเลยทีเดียวอ่าตามด้วยผักชีแล้วก็ผักหอมนะ ผักชีไหมผักชีสดโอ้ผักชีตลาดนะหอม อืม เนี่ยคุยอะไรกันเหรออ๋อใส่เอาโยนทิ้งทำไมเนี่ยเชฟกระทะผมน่ะไม่ใช่กระทะนี่กะละมังเนี่ยเอาไว้ใช้งานหน้าน่ะพริกลูกโดดเหรอเขาเรียกลูกโดดเหรอพริกสดเนี่ยโอ้ชิมหน่อยเชฟเปิดชิมชิมชิม
ไม่ให้โดนเลย
ชิมหน่อยเอ้ย อืมนัวเลยทีเดียวต้องน้ำปลาเข้าไปครับมันจืดว่าเมื่อกี้เนี่ยโอ้น้ำปลาเข้าไปเออแล้วก็อะไรเนี่ยโอ้โคเอ้ยไม่ใช่ข้าวคั่วนะทุกคนข้าวคั่วโอ้โปรยโปรยลงไปเนี่ยสีสันมันดูแบบแปลกๆอยู่นะมันน่ากินแล้วก็คนๆแล้วก็เทลงมาถ้วยนะทุกคนโอเคครับทุกคนสำหรับ อ่อมหนูอีสานของเราก็มันมีแค่นี้แหละจะให้เขาไปชิมกันเลยทีเดียวต้องไปลองชิมไปทำกันดูนะครับทุกคนอ่ะ ขอบคุณครับผม
ปะ ในการในการ
โอ้เกลือตัวนี้
เดี๋ยวว่า
อืม